ไอ้ที่เขาจุดธูปนั่นน่ะ นะเขาไม่ได้ขอมึงนะแล้วก็ไม่ได้ขอใคร ไอ้ที่ชาวบ้านเขาไปจุดธูปกันน่ะ เขาสาปแช่งพวกมึงนะไอ้ที่ไป รำคาญเขานะ ไปรุกรานเขา จุดธูปนั่นน่ะทุกคนก็คือสาปแช่งครับนะ เขาไม่ได้ไปขออะไรมึงหรอกสาปแช่งพวกมึงต่างหากนะ ก็ มึงก็เอาวิธีที่แบบมัน ต่ำๆนะ ระยำมาใช้เยอะๆนะ ไม่เป็นไรนะชาวโลกเขาจะได้รู้กันสักทีนะว่าสันดานที่แท้จริงของพวกมึงเนี่ย สันดานยังไงเนาะ แต่เรื่องเนี้ยกูว่านะ น่า จะกลบเกลื่อน เรื่องวันที่10ใช่ไหม นะทีแรกนี่เห็นบอกว่าวันที่10นี่จะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ นะ งานเนี้ยกูว่านะเอาไอ้เรื่องไอ้เปิดเสียงเปิดอะไรนั่นแหละเอามากลบเรื่องเก่า นะ กูไม่ได้อะไรนะแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ พื้นที่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ของมึงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะมึงกำลังพยายามที่จะมาปล้นนะพอมึงปล้นไม่ได้ ประชาชนพวกมึงนี่คือแบบ <coughs> ให้ความหวังไงว่าวันนี้จะต้องเบ็ดเสร็จ แต่พอไม่ได้เบ็ดเสร็จ มันก็เรียงกระแสนะ มันไม่มีอะไรหรอก ไอเนี้ยมันก็เป็นธุรกิจของมันนั่นแหละนะ มีอะไรมันก็ออกมาให้หมดเถอะนะ ก็ไม่เป็นไรอะไรที่แบบเป็นหลักฐานนะความระยำความเลวทรามของพวกมึงเนี่ย ชาวโลกต้องรู้นะสันดานที่แท้จริงของพวกมึงนะมึงยิ่งทำอ่ะมึงยิ่งเข้าตัวนะกูบอกแค่นี้แหละนะ รอติดตามกันนะมึงมีมุกอะไรมาเล่นอีกก็มึงเอาออกมาให้หมดเลยนะ ไอ้ควาย
เห็นยังเห็นความต่างยังเห็นไหมบอยอยู่ได้ใน บอยอยู่ได้ในโลกโซเชียลเก่งอยู่ในโลกโซเชียลแต่กันจอมพลังของจริงกับ FC กับคนไทยของจริง นะเราทำจริงทำถึงด้วย นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มียิ่งกว่านี้อีก นะแต่ขยับ เวทไปเรื่อยๆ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 นะครับนะเพิ่มความมันไปเรื่อยๆวันนี้เนี่ยเช้าสายบ่ายเย็น นะรัวๆเลย เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกใจเย็นๆนะครับ ได้เป็นหมู่บ้านแพนด้าฝั่งนู้นน่ะนะ โห F16 ทำงานหนักจริงไว้ตอนนี้ เสียงย่อนคงย่อนไข่ ฮะ หุย เฮลิคอปเตอร์มา โอ้ยเหมือนนั่งอยู่ในโรงหนังเลยว่ะ โอ้ยกระหึ่มจนแบบ ถ้าอยู่ใกล้ๆน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ได้ยินเสียงป่ะ หัวใจสั่นเหมือนกันนะดุบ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  โอ้ย อันนี้ขนลุกเหมือนกันนะได้ยินป่ะ โอ้ย เฮ้ย นี่ใจสั่นเหมือนกันนะเสียงเนี้ย เจอใจสั่นเหมือนกันนะ แล้วเขาจะแยกแยะไม่ออกนะของจริงของเทสมา จริง เขาแยกไม่ออกนะ เฮ้ยมีเล่นของเลย เฮ้ยข้างหลังผมมีเล่นของแล้ววะ เฮ้ย มีเล่นของว่ะ ทุกคนกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูข้างหลังเพราะว่ากำลังเล่นของกำลังทำของอยู่ โหมีเรื่องตื่นเต้นทั้งคืนเลยว่ะ ตื่นเต้นเจ๊รับไปหน่อย ตื่นเต้นทั้งคืนเลยว่ะ ฮะ โหมันเลยอันเนี้ย อันนี้มันเลยโอ้ยข้างหลังทำอะไรอ่ะ มันเลยอ่ะ ครับ โอ้โห นี่เป็นความเชื่อ เดี๋ยวผมจะหันไปดูตอนนี้ข้างหลังกำลังประกอบพิธีอยู่ สักครู่สักครู่ ใครเข้ามาหัวใจรายงานตัว ผมเข้ามาดูบ้างนะเข้ามาหัวใจรายงานตัวไว้นะครับ ฮะ โอ้ยมันนี่เสียงระทึกเลยเนี่ย เดี๋ยวกลับด้านไปให้ดูดิเขาประกอบพิธีอะไรไม่รู้เนี่ยข้างหลังผมอะ ทุกคนดูป่ะเดี๋ยวได้ถาม FC ก่อน FC ดูเปล่า เดี๋ยวหาว่าผมไป ให้ดูอยากดูไหม ฮะ อยากดูไหมพิธีข้างหลังอะเฮ้ยลำแล้วด้วย เอาดูเอาหัน เอาจีสเปซหน่อยเอามาแล้วหันแล้ว เอาดู อันนี้เหมือนเป็น พ่อมดเลยอะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
บาบาโนโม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 บาบาตาร์ บอบาตาร์
คุณกันเอาไปฝั่งนู้นด้วยนะ
บอบาตาร์บอบาตาร์บอบาตาร์บาบาโนโมบอบาตาร์ บอบาตาร์บอบาตาร์ บอบาตาร์ บอมุลา บอมุลาบอมุลาบอมุลาจะกระตัว บอมุลา มูมือมูมือมูมืออยู่ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เอาจะก็ผมว่า อาโลกว่า กัมพูชา กัมพูชาอาเจกาอาเจียอาโจ อา บา บา บาบา บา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  啊！我，你要怎么我啊？啊，我怎么这样？啊你，啊我这样。
วันวันนึงกูเจออะไรบ้างวะเนี่ย กูเหนื่อยมากเลยวัน มันเป็นพิธีเป็นความเชื่อบ้านเขา นี่เหมือน
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไปเลยไปเลยอันจังบไปเลยอันจังบไปเลยจังบไปเลยบไปเลยบ จังบ โอ้爸爸爸爸爸 啊这啊这啊
เอากินเฮ้ยกินด้วยเหรอ กินเข้าไปแล้ว กินเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย กูต้องเห็นทำไมกูต้องมาเห็นคนกินเทียนตอนคืนนะวะเพื่ออะไรเนี่ยกูทำกูอะไรชีวิตมาเนี่ยนี่กูอยู่จักรวาลไหนนะตอนนี้ นี่ผมอะไรวะเนี่ย ไอ้ที่ข้างหลังก็เฮลิคอปเตอร์ข้างหน้าจะพิธีกินเทียนอะไรกู อะไรวะเนี่ยชีวิต ให้เขาทำเอาออกมาเคี้ยวเฉย
ไทยแลนด์
โอ้เก็บ
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
เปิดโดนเปี้ยง
โทษกูกาแล้วเคลี้ยงกูกาแล้วเคลี้ยงถอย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  ถอยถอยเคลี้ยง ไออยู่บนพื้นก็เกินแล้วก็หนักแล้วอันนี้ออกมาจากปากเลย
สามบนสามบน สามบนสามบน
วันวันกูต้องมาเจออะไรเนี่ยไม้ฮอนแล้วเนี่ย ไม่ได้ลบหลู่นะเราไม่ได้ลบหลู่ มันเป็นเองเป็นเอง
โอ้ใจหายหมดเลยนึกว่าจะไปเอาตามตัวตรง
มันต้องไป มันต้องไป
ฮะ
มันเป็นความคิด ของบ้านผม ความเชื่อถือ ตอนสมัยเรียน
เอาผมไปยืนฟังก่อนคืออะไร
ต้องส่งเรา ไปฝึกทุกคนเวลาไปถึงเหมือน
มันไป เหลืองเต็มตัวเลยนะ
ทุกคนต้องไปอยู่
ไปก่อนเลย
5 เดือน นะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี มาดูสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณมากครับท่าน
โอเค
ไปเปิดตรงนู้นแล้วเอาไปไว้ฝั่งนู้นเลยแล้วกลางคืนทำท่าแฮะไหน
ใช่ก็คือมันเป็นพิธีแบบว่าที่บ้านผม เวลาเราไปถึงม.5ทุกคนต้องฟังวิธีนี้ ก็คือมันสอนแบบว่าสามารถป้องกันตัวเวลาอยู่ตรงไหนที่มีปัญหา ถ้าเราบริสุทธิ์ เราตามพิธีนี้แล้วกล้อง สิ่งที่เราต้องการ มันต้องช่วยเราให้ได้
อ๋อ
ใช่ก็คือเราอะตอนนั้นเราก็อธิษฐาน แล้วผมก็ให้ปู่ตั้งยายที่นู่นให้เขาช่วยเรา แล้วเขาก็พูดกับเราว่าให้เราสั่งเลยให้เราพูดในสิ่งที่เราต้องการ เราก็พูดว่าทีนี้เราอยู่ที่นี่แล้วมันมีคนที่อยู่ข้างเพื่อนบ้านอ่ะเขาปกคนเราอ่ะที่นี่ เราก็เลยต้องการให้ออกไป ให้ออกไปแล้วเขาก็สั่งผมแล้วผมก็รู้สึกแบบว่ามันมีพลังพิเศษ
โอเค
ออกมาบอกไล่เขาเลยไล่เขาเลยไล่เขาเลย ใช่นี่ที่บอก
โอ้ ตื่นเต้นเลยนะเมื่อกี้ผมตื่นเต้นเลย ผมตื่นเต้นเลยผมลุ้นตรงที่ว่า จะคายเทียนออกมาหรือเปล่า ลุ้น คิดในใจเขางับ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 งบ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  จะกินหรือจะกลืนหรือจะคายวะ อ๋อสุดท้ายจะเจอท่านี้ก็ไปแบบวับวับ
วิ่งก่อนเลย
วิ่งเลยอะวิ่งเลยอันนี้วิ่งเลย ฟับฟับเลยเนี่ยใกล้แบบเลดใกล้รถส้วม ฟับฟับ
เราอะตอนนี้
ฮะ อันนี้เฮลิคอปเตอร์ยังแบ็คฮอคยังทำงานอยู่ แบ็คฮอคยังทำงานอยู่ด้านใน นะตื่นเต้นยังมีอยู่ โอ้โหคืนนี้นี่มันเจออะไรเยอะตั้งแต่เช้าแล้วนะ เรานี่เจออะไรเยอะตั้งแต่เช้านะ
ยายตา
อันนี้เขา
เรียกแค่ครับเชื่อเขาต้องช่วย
อะไรนะแปดอะไรนะ
เชื่อมากครับผม
ชื่ออะไรนะ
84ครับ
84อะ84มาจากอะไร น่ารักดีนะเฮฮาดีนะ อารมณ์ดีอารมณ์ดี น่ารักดี
ก็ตั้งใจ
เอาเดี๋ยวกล้องหน้าหน่อย
ความคิดของคนไทยทุกคนนะครับผม ทุกอย่างที่
ไดมอนด์
ไทยอยากได้
น่ารักนะเป็นคนแคเมรูนเฮฮา น่ารักดี นะครับอ๋อ
อยากอยู่เคียงข้าง
ทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้ นะครับเดี๋ยวคืนนี้ยังอีกยาวไกล ยันเช้าครับยันเช้า ฮะอยากเอาแบบไอ้นี่เหรอ หลอนแล้วเหรอ
แคเมรูนครับ
ฮะ
ใช่ครับ มันจะช่วยได้ใช่ครับ ผมเชื่อว่ามันไปแน่นอน
เดี๋ยวสักครู่นะ
เชื่อมัน ใช่ครับ เดือดร้อนแจ๊สอีก ครับ ขอบคุณมากครับ
ฮะม.5 ต้องทำงี้เหรอ
อยู่ยังครับผมยังอยู่
เหรอ อ๋อห้องเรียนต้องกว้างอ๋อ FC ก็ยังอยู่แบบเหนียวแน่นนะ FC ผมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยชอบเลย ชอบจริงๆนะโอ้โหชอบจริง FC ผมเนี่ย ได้โอ้หลายคนบอก คืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเยอะมากใช่ คืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเยอะจริงๆนะครับในหนึ่งคืนเนี่ยผมงงมาก นะด้านหลังเราก็ยัง ทำอยู่ นี่ นี่นี่ นี่ตอนนี้คนเขมรทำอะไรนี่นี่ นี่นี่ดูนี่ดูนี่ นี่ กลัว จุดธูปจุดเทียนกันอีกแล้วกลัว ตอนนู้น กลัวกันแล้ว
ดื้อทำไมดื้อ
ออกมาจุดธูปจุดเทียนอยู่ข้างนอกกัน
แน่นอนเจอของจริง
อ๋อกลัวอ๋อ
นะครับผม
เข้าใจแหละเข้าใจแหละนะ ไม่ได้มีแค่คืนนี้หรอกเดี๋ยวอีกหลายคืน
เจอของจริง
อีกเยอะ
ไม่ต้องรอปืนนะไม่ต้องรอปืนนะ
อีกเยอะ
อันนี้ตั้งสั่ง คุณจะออกไป
นะอีกหลายคืนอีกหลายคืนนะครับยาวๆอ่ะยาวๆอ่ะนะจนกว่าจะเริ่มภารกิจอ่ะ นะยังอีกยาวไกล นะยังอีกยาวไกลตอนนี้ นะครับเอาทุกคนกดติดตามไว้นะตอนนี้ภารกิจก็มี ทั้งคืนนะครับ ยังมีอีกทั้งคืน
ออกจากพื้นที่ประเทศไทยแล้ว ออกได้แล้ว
สักครู่
มาสร้างความวุ่นวายพอแล้ว ออกไปออกไป
มีคนขอบทสวดพันยักษ์
ออกไป
อะไรตอนนี้ขออะไรกันเนี่ยอยากให้พันยักษ์กับอะไรนะ
เลยครับ
พันยักษ์มันช้าไปเนอะสเต็ปเนอะ
ไม่อยากเจอ รีบออกไป
ฮือฮือดีกว่า
บทสวดสารพันยักษ์
ไอ้ฮือฮือนั่นเป็นอะไรนะของอะไรนะที่หยดเหรอ
ใช่ครับ
ที่หยดคืออะไรเสียงมันเป็นยังไง
เสียง
เสียงซาวหนังครับ
เสียงซาวหนัง
ที่มัน
ซาวหนัง
ที่หยด
หนังธี่หยดครับ
ที่เสียง
ที่คุณกันถามเมื่อคืนว่าเสียงอะไร
ยิบมันยิบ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 นะ
ตามพิธีนะ ตามพิธี
อันนั้นคือน่ากลัวเหรอ
มาแบบของมัน
ตอนแรก
เราไม่ทำอะไรเลยครับผม
มันอะไรนะ
มันน่ารำคาญ
ยากแล้ว
อ๋อมันแค่น่ารำคาญเฉยๆใช่ไหม ใช่ไหมเสียงมันยิบ มาแล้วมาแล้วหวออีกแล้ว หวออีกแล้ว เดี๋ยว สัก จบเพลงนี้ถ้าบอกว่า วิญญาณมาได้แล้วนะ วิญญาณมาได้แล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่ง คุณพอลเจอนี่คุณพอลเจอนี่ขอบคุณครับ
พี่
อุ้ยต้องฉีดสเปรย์แล้วกระตุกแล้ว ฮะ ข้างหน้าพี่หน่อย มาเลยพี่ขอหน่อย แป๊บนึงนะ โทษนะลูกตอม มอนร้องไห้นี่แล้วก็อยู่ฟังกันด้วยนะ FC เราก็อยู่ฟังกันจริงนะเนี่ย จริงจังมากเลยเนี่ย ฮะ นี่อยู่ยาวกันเลยเหรอ ทุกคนอยู่ยาวไหมเพราะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีจุดที่เขาต้องไปเปิดตรงภารกิจลับด้วยนะ ไม่รับหรอกหนองยาแก้วนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปจัดตรงหนองยาแก้ว ยาแก้วมันอาจจะไม่มีสัญญาณเฉยๆก็จะพยายามอยู่ตรงนี้ให้ได้มากที่สุด อยากฟังเสียงหมาหอนแล้ว อยากฟังเอา แจ้งส่งสัญญาณไปข้างใน ถ้าเป็นที่จริงๆเนี่ยลั่นมากนะ ข้างในนี่ลั่นแบบลั่นสนั่นหวั่นไหวนะเฮ้ยมีใครส่งผู้มาให้ไม่รู้เมื่อกี้ขอดูหน่อย คุณ อุ้ย
อัญชลี
อัญชลีเจ ไอ้นี่ธงประเทศอะไรอ่ะ สวิตเหรอ ใช่ไหม อ๋อส่งของขวัญมาขอบคุณครับคุณอัญชลีนะขอบคุณมากส่งผู้มาด้วย ขอบคุณมาก
กำลังครับ
อ๋อกำลังนะ
ยังไม่หมดครับ ครับผม
หุย หุยนี่น่ากลัวว่ะ
ไม่น่า
หุยนี่น่ากลัวว่ะ ได้ยินป่ะ ทุกคนได้ยินป่ะ หุยขนลุก
ไม่น่ามันไปเคลมบ้านมันเป็นแกล้ง
โอ้ย แล้วลองลั่นเข้าไปในป่ามืดๆอ่ะ
ใช่ไหม ได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินป่ะ
จะออกไปกันหรือยัง
ไม่น่ากล่อมลูก
โอ้ยกล่อมลูกนอน โอ้ยขนลุก ว่าหันหลังไปคนตรงนู้นก็เห็นเหมือนซอมบี้เข้า ปรับอารมณ์ยังไงอ่ะคุณต้องปรับอารมณ์
ไดมอนด์ลำไทยให้หน่อยดิ เน็ตชอบเกมของไทยอ่ะ ลำสวยๆ เออ รำสวยๆรำสวยๆ
เดี๋ยวตอนไม่ต้องตามมานะเดี๋ยวพี่ไปฟังเสียง ขนลุก เฮ้ยดับรถดิ ดับรถดิดับรถ
อย่าไปเตะรุ่นจะไปเตะตามตัวตรงของตัวตรงเด้อ แหมเข้าใจนะปอนออกเลยแหม ถ่ายเอวหน่อย ค่อนหน่อย ไอ้บอย บอยเอ้ย เรียกไอ้บอยเรียกบอยดิ
โหน่ากลัวไหม
เออ
ทุกคนได้ยินไหม
เออ
หลอนเลยอ่ะเมื่อกี้เสียงคือแบบ โอ้ยเสียงน่ากลัวมาก
บอย
เดี๋ยวผมจะไปฟังใกล้ๆอีกที
ของมึงครับ
น่ากลัวไหมผมกลับมารีเช็คก่อนแต่ไม่น่ากลัวจะได้เปลี่ยนเพลง
อยู่ก็เจอ
แต่เพลงนี้น่ากลัวนะเว้ย
ประเทศไทยนะ
น่ากลัวไหม
เตรียมเขาไว้
วังเวงข้างหลังเป็นป่า มืดเมื่อกี้ผมยืนมองเข้าไปในป่า
เออนั่นแหละ
ผมยังกลัวเลย
ซ้าย
ผมยังรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันวังเวงเว้ย มันหลอน
ทางนี้
ได้ยินป่ะ
ขวาทางซ้าย
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะผมขอถามก่อนว่าได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ที่ผมเดินไปอ่ะ มันดังฝั่งนู้นแต่เราอยู่ประมาณ500 เมตรไง ออกมา ฮะ ได้ยินเหรอ ได้ยินใช่ไหม
5ด้วย อ่านก่อน7 5 9 9